สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปิกนิกกันนอกสถานที่อีกแล้วนะคะ ก็ตรงนี้มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมของเรานะคะ เราก็ขับรถมา แล้วเราก็ มานั่งบริเวณแถวแถวสวน แถวแถวฟาร์ม แถวแถวอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีรถคาราวานมาจอดแถวนี้ ตอนนี้พอมันใกล้จะค่ำแล้ว มันก็ไปต่อกันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆ เอจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะ ตรงนู้นอะบอลลูน นะคะ แป๊บหนึ่งเอจะให้เพื่อนๆเห็นนะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นั่นอะ ฝั่งนู้นบอลลูนนะคะ คือบรรยากาศตรงนี้คือเหมือนประมาณว่า เขาอะ เป็นบรรยากาศของ การมา holiday จริงๆนะคะ เนี่ยเอจะซูมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็มีนะคะบอลลูนฝั่งนี้ก็มี เนี่ยค่ะ เขาก็จะลอยบอลลูนอยู่บนท้องฟ้ากัน ซึ่งโซนนี้จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซน holiday กัน นะคะ โซนแบบ บ้าน holiday กันนะคะ และเอก็จะหันมาให้เพื่อนๆดูฝั่งนี้นิดนึงนะคะแป๊บนึงเพื่อนๆจะเห็นอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบอลลูนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ซ้ายก็บอลลูนขวาก็บอลลูนค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ย ซ้ายก็บอลลูนขวาก็บอลลูนเนี่ย เห็นไหม นะคะ ก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ซ้ายก็บอลลูนขวาก็บอลลูน เพราะถ้าว่าเราหัน ไปมันก็จะเป็นทุ่งหญ้า ทุ่งที่เขา เอาไว้ holiday กันนะคะ ตรงเนี้ย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันกินนะคะเพื่อนๆค่ะ เราแป๊บนึง เอกก็จะพาเพื่อนๆมาตำส้มตำนะคะ ตำส้มตำ สูตรของเรา น้ำปลาร้าของเราเองนะคะ วันนี้จะตำส้มตำมีไก่นะคะ วันนี้มีไก่ซื้อไก่มา เอเอามาม่าอยู่เดี๋ยว <coughs> ถ้ายังไงแล้วพรุ่งนี้เอจะลวกมาตำมาม่าน้ำตำมาม่านะคะ เดี๋ยวจะตำให้เพื่อนๆดูนะ ใครยังไม่ได้ลิ้มลองก็ลิ้มลองนะคะ น้ำปลาร้าจากครัวแลนด์ นะคะ เราขายกัน ถูกๆ เราขายกัน เพื่อนๆอยู่ได้นะคะ เราก็อยู่ได้เราไม่ได้ขาย ขูดรีด ทำกำไรอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเราขาย คือเรา เราเป็นแม่ค้าที่ พูดไม่เก่ง นะคะ เราเป็นแม่ค้าที่ พูดไม่เก่งแล้วก็ด่าใครไม่เป็น <laughs> นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าแม่ค้าคนอื่นเขาจะด่าลูกค้านะไม่ใช่นะก็คือเราเป็นแม่ค้าที่ ขายของไม่เป็นอ่ะ เราขายด้วยความจริงใจอ่ะนะคะเพื่อนๆขายด้วยความจริงใจเราขายด้วยคุณภาพนะคะเราขาย ความจริงใจกับคุณภาพนะคะเราไม่ได้ โฆษณาจนเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ใครที่ยังไม่ลองก็ลองชิมแล้วก็ลิ้มลองกันดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองชิมแล้วก็ลิ้มลองกันดู ว่า น้ำปลาร้าตาโคออลแลนด์นี่อร่อยขนาดไหนไม่ต้องอย่างบอกเพื่อนๆนะคะว่าอย่างใส่เนี่ยไม่ต้องปรุงรสเพิ่มนะคะไม่ต้องบางคนไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเลย นะคะ บางคนก็ใส่แค่น้ำมะขามเปียก นะคะถ้ามะขามเปียกเปรี้ยวหน่อยก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะเอ๊ะก็ทำแค่นั้นน่ะมันทำให้ เราลดเครื่องปรุงไปได้เยอะเลยนะคะเพื่อนค่ะเราไม่ต้อง ใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายนะคะ เราใส่เครื่องปรุงเราแค่นั้นนะ วันนี้เราจะกินกับ ฝาหม้อนะ <laughs> เรากินกับจานมานานแล้ววันนี้เราจะกินเหมือนเกาหลีอ่ะเกาหลีชอบกินมาม่ากับฝาหม้อวันนี้เราจะกินส้มตำกับฝาหม้อ <laughs> นะคะ เราจะใส่ น้ำปลาร้าลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาร้าลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครึ่งหรือ2ช้อนโต๊ะแล้วแต่ นะคะ ใส่น้ำตาลไปประมาณนี้ค่ะ ในน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำมะขามเปียกหรือน้ำมะนาวก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ก็จะใส่ มะนาวดีกว่ากลัวน้ำมะขามเปียกมันเสียว่ะหลายวันแล้ว ใส่มะนาวดีกว่า อันนี้ผ่าเยอะไปนะคะ ผ่าเยอะไปเราใส่ไม่ต้องหมดนะคะ ใส่ครึ่งหนึ่ง น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเอกขอชิมนิดนึงก่อนนะ เราจะปรุงให้เห็นเห็นเลยนะคะ ว่าน้ำปลาร้าของเรานัวขนาดไหนนะคะ สูตรเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้อง ไปเสีย ตังค์ซื้อชูรส ไปเสียตังค์ซื้อน้ำปลาอีกต่อไปแล้วนะคะ ขวดเดียวเอาอยู่ทุกงานปาร์ตี้ ลองเลยลองเลย นะคะ ขอชิมนิดนึง แล้วเวอร์ เขย่าก่อนนะ มันแซ่บจริงๆค่ะ เดี๋ยววันนี้จะกินกับ กินกับไก่ค่ะ วันนี้เราจะกินกับไก่นะคะเพื่อนๆ ขอ ทำแบบเกาหลีหน่อยนะ ไม่ด่ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เราปิกนิกนะคะ กินส้มตำกับฝาหม้อ เราไม่ถือนะคะเพื่อนๆ เราไม่ถืออะไรทั้งนั้นแหละ ถือแล้วมันหนักนะคะ ไม่ต้องไปถืออะไรมันทั้งนั้นแหละค่ะ นะคะ มันน่ากินนะ สีสันเป็นไง สีสันเป็นไง มาไก่ย่างมาไก่ย่างมา ไก่ย่างมา ไก่ย่างมา บอกไว้เลย ผักเราก็มี วันนี้เราไปเดินตลาดนัดมา เราไปเจอผัก นะคะ เราไปเจอผัก <laughs> ผักไออะไร กระถินเราก็มีนะ ผักกระถินเราก็มานะ จะบอกให้ เดี๋ยวนะ ผักกระถินเราอยู่ไหน นี่ เห็นไหม เราทำเสร็จเราก็ล้างเราก็เก็บกลับบ้านเรานะเราไม่ได้ทิ้ง เรี่ยราดนะคะ เราเป็นคนรักษากฎ นี่ สนใจก็ จัดกันได้เลย นะคะ แป๊บนึง ไอจะเอาไก่มาให้เพื่อนๆได้ดู ซื้อไก่มา นะคะซื้อไก่มา ส้มตำไก่ย่าง นี่ ซื้อไก่มา นี่ นี่ มาค่ะ ซื้อมาให้ลุงฮันด้วยอันนี้ของลุงฮันเขา ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน คลิปกินนะคะเพื่อนๆนะ ไปละบ๊ายบาย